โอเควันนี้ก็มาอยู่กับพี่ทีนะกับเกม Roblox นั่นเองนะ วันนี้พี่ทีก็จะมารีวิว <coughs> จะมารีวิว เอ่อผลไม่ใช่ดิดาบชักเสพนะฮะ นี่นะดาบดาบนะนี่ดาบนะที่ปักสู้บอสมานะ ดาบนี้มันจะถือท่าเหมือนกับ ดาบเออนะ เขาเรียกว่าดอก Iron Mace ใช่ไหม แล้วก็ saber นะฮะโอเคแล้วก็ skill แรกนะเป็นการฟันรัวๆนะแต่อันนี้พี่ทียังได้ปลดล็อกนั่นเองนะเนี่ยพี่ทีลงไปเอานะมันโคตรแรงเลยนะเพราะว่า stat มานะ นี่นี่ทุกคน โคตรมันเลยนะ รีวิวทั้งหมดนะที่อันนี้คือรีวิวทั้งหมดที่พี่ทีใช้อยู่นะเดี๋ยวเดี๋ยวทุกคนทุกคนเพลงจะจบ เพลงจะจบ เพลงจบ เดี๋ยวทุกคน อ๋ออันนี้ก็ฟอร์ฮาเหมือนกัน เพลงจากไฟฟังกินนะ พี่ชอบเพลงนี้มาก เอาละ อ่าอันต่อไปคืออะไรครับนี่ซันต้าโอ้ย ยังไม่เชื่อเลยเพื่อน โอ้เพื่อนนี่นายจ้าเพื่อนว่าอะไรกัน โอเคนะไปดูอันต่อไปนะ ซันต้าเออ ซันต้านะมันจะเพิ่มเลือดเรานะเป็นสี่ร้อยนั่นเองนะตอนนี้ก็มีแปดตอนนี้พี่ทีเนี่ยก็มีแปดร้อยสิบห้า เออ เอช พี นะ อันต่อไปนะก็จะเป็น cannon นะซึ่งเป็นปืนใหญ่นะ นี่ปืนใหญ่นะ เนี่ย skill แรก นี่ skill นี่นี่ skill แรกมันจะเป็นการเออเหมือนกับยิงเลเซอร์อะไรอย่างเงี้ยนะ อ่ามีแค่นี้นะ แล้วก็อันต่อไปนะ แล้วก็ผลพิษนะฮะผลพิษ แล้วก็ เอามา skill แรกก็คือการยิงกระสุนพิษนะ และ skill อันที่สองนะ ก็จะเป็น skill เออเหมือนกับลูกบอลพิษนะเหมือนแล้วยิงออกมาแล้วมันก็จะแตกนะ แล้วก็มีอะไรไม่รู้โผล่ออกมานะ แล้วก็ทำการปล่อยไปเลยนะ ปิ้วเป็นนี่นะเห็นไหม ทุกคน อันต่อไปก็จะเป็นนี่นะนี่การบินนะ พอเราหยุดนะมันก็จะปุ้มนะระเบิด อันต่อไปนะก็จะเป็นเอ่อ Dark Step นะ ซึ่งเป็นขาไฟนะ และ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อันแรกนะก็จะเป็นการ เตะนะ ปล่อยลูกเตะไปนะ แล้วก็ พอโดนศัตรูเนี่ย เดี๋ยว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  โอเคนะ แล้วก็ นี่นี่พอโดนบอดนะมันก็จะเป็นอย่างนี้ นี่โดนบอดนะมันก็จะเตะรัวๆเลยนะ skill อันที่สองนะ เป็นการ เป็นเป็นเป็นการเลยนะ เป็นการหมุนเตะนะ เตะแล้วก็หมุนนั่นเองนะนี่อย่างนี้อย่างนี้ อ่าอย่างนี้นะส่วน skill ต่อยเนี่ยมันก็จะเตะนะเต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 ะนะนี่เป็นไงทุกคน อ้าวเหมือนมีคนอยากมาแจมกับพี่ทีแล้วเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเลเราเลเวลน้อยกว่านายเหรอ เลเวลหนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ดเนี่ย นายเห็นไหมนายเห็นเลเวลไหม เรียบร้อยทุกคน จบแล้วนะ โอเค คลิปนี้ก็มีเพียงแค่นี้นะ ขอก็ขอตัวลานะ เดี๋ยวคลิปหน้าเนี่ย เดี๋ยวพี่ทีจะมา เออ ทำการ การรีวิวอะไรดี เดี๋ยวคลิปหน้าพี่ทีจะมาสุ่มสุ่มผลแจก แจกเด็กเด็กเอ่อไอดีที่หนึ่งมีหนึ่งไอดีนะ และ และจบแค่นี้เลยนะ สวัสดีครับ